พาไปดูเหตุระทึกครับเป็นเหตุไฟไหม้ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองเป็นอาคารเก็บยางแผ่นโรงงานผลิตเส้นด้ายยางยืดนะครับเบื้องต้นยังไม่ทราบสาเหตุของเพลิงไหม้และก็ยังโชคดีครับที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะครับไปดูเหตุการณ์กันหน่อยครับช่วงที่เกิดเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรงภายในอาคารเก็บยางแผ่นโรงงานผลิตภัณฑ์เส้นด้ายยางยืดตำบลแม่น้ำคูอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนอกจากเพลิงที่ลุกไหม้อย่างหนักแล้วครับด้วยความที่เป็นที่เก็บยางด้วยนะครับยางมันก็ติดไฟง่ายจะเห็นว่ามีกลุ่มควันสีดำพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นจำนวนมากเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงที่กำลังลุกไหม้อย่างหนักต้องใช้เวลาร่วมชั่วโมงครับห้าสิบนาทีถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบตัวอาคารที่เกิดเหตุเนี่ยถูกไฟไหม้เสียหายไปบางส่วนและหลังคาเกิดทรุดตัวลงมาด้วยนี่ตามภาพเลยโอ้โหนี่น่ากลัวมากครับ กันพื้นที่เอาไว้ป้องกันไม่ให้ใครเข้าไปจากการสอบถามทราบว่าก่อนเกิดเหตุมีพนักงานทำงานอยู่ในตัวอาคารเก็บยางแผ่นแห่งนี้ แล้วเขาบอกว่าอยู่ๆมันก็เกิดไฟไหม้ขึ้นฮะไม่มีใครทราบสาเหตุว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรเพราะตอนเกิดเหตุต่างคนต่างพากันวิ่งหนีตายออกมาโชคดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิต เบื้องต้นครับเจ้าหน้าที่เดี๋ยวจะเข้าตรวจสอบหาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งส่วนมูลค่าความเสียหายก็กำลังประเมินกันอยู่จากมูลค่ายางแผ่นรวมถึงตัวอาคารที่ไฟไหม้ไปด้วยครับ
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย